ถ้าคุณคิดว่าเงินดิจิตอลมันกระตุ้นเศรษฐกิจจริงแล้วมันหมุนได้หลายรอบเนี่ยรัฐบาลก็อาจจะมีการเก็บภาษีจากส่วนหมุนส่วนเพิ่มตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นรายได้เขาอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ในอนาคตแต่ตรงนี้คนหลายคนอาจจะยัง conservative อยู่ยังไม่กล้าใส่บูมากนักยังไม่กล้าใส่แบบสามเท่าสี่เท่านะครับเพราะแบงก์ชาติบอกว่า ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก ตาม empirical study แต่เพื่อไทยบอกว่าสามเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูสูงมากนะครับถ้าคนใดคนหนึ่งถูกเนี่ยมัน จี ดี พี ที่ตั้งเป้าไว้ของแบงก์ชาติที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คนละเรื่องเลยนะครับ เพราะผมเชื่อว่า จี ดี พี แบงก์ชาติ สี่จุดสี่ เนี่ยเขาทำบนเงินหมุน ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก นะครับแต่ถ้าเพื่อไทยเขาทำถูกจริง แล้วเขาได้สองเท่าสามเท่าอ่ะ จี ดี พี ไม่ใช่ สี่จุดสี่ แน่นอนนะครับคุณอีก consumption บ้านเราเนี่ย ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามันหมุนจาก ศูนย์จุดหก มาหนึ่ง จากหนึ่งเป็น หนึ่งจุดสอง แล้วไปสองเท่าได้จริงๆเนี่ย นะครับ จี ดี พี จะมี upside ทันที และมากกว่าที่แบงก์ชาติทำไว้เยอะนะแต่อันนี้มันก็จะเป็น aggressive case นิดนึงขอใช้เวลาดูนิดนึงนะครับผม trigger ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าบางคนอาจจะบอกว่าโหแบงก์ชาติทำไม conservative จังให้เงินมันหมุนแค่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก แต่ว่าทำไมเพื่อไทยคิดว่า สองถึงสาม เท่า
อืม
ประเด็นอันนี้เป็นประเด็นที่ส่วนตัวนะครับอันนี้ผมมองไว้ก่อนว่าส่วนตัวนะถามว่า คือสมมุติว่าเราลองจินตนาการว่าเราได้เงินมาหมื่นหนึ่งนะครับ คุณถามผมนะครับเราถามสมมติคุณอีกถูกถามผมถูกถาม คนต่างจังหวัดถูกถามนะครับคนเป็นผู้ประกอบการถูกถามพ่อแม่ถูกถามเนี่ยมันตอบกันไปคนละทาง นะครับความหมายคือสมมติบางคนได้บอกว่าขอเอาเงินไปคืนหนี้ก่อน สมมติบางคนได้บอกใช้เลยนะครับบางคนยังไม่ได้ขอใช้ก่อนก็มี
อืม
เพราะรู้ว่ากุมภาจะได้มกราใช้ก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันคือต้องยอมรับนะครับวินัยทางการเงินของคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับนี่ก็คือเรื่องนึงที่มันจะมีอันนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยมันส่งผลต่อ
<chuckles> อืม
จี ดี พี มากนะครับและอีกเรื่องนึง บางคนบอกว่าที่มันหมุนน้อยอ่ะเพราะว่ามันถอนมาเป็นเงินสดไม่ได้ มันอาจจะใช้ได้แค่รอบเดียวหรือเปล่าอันนี้มันก็ make sense นะครับแต่อย่าลืมคนไทยเขามีวิธีอยู่แล้ว นะครับคนไทยเนี่ยคงสมมติว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทถ้าผมจะให้พูดแบบ พูดแบบมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ผมไม่ได้บอกแล้วผมไม่ได้ชี้นำนะครับความหมายคืออาจจะมีบางคนหรือบางหน่วยงานบางองค์กรที่แบบไม่ได้ถูกจัดตั้งแบบถูกกฎหมายเนี่ย นะครับก็ใช้ ใช้ช่องช่องโหว่เนี่ยตรงนี้ของคนต่างจังหวัดที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องแอปพลิเคชันดีที่อาจจะไม่ได้สามารถไป register ได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าไม่ได้ข่าวเรื่องนี้เลยเนี่ยก็ อาจจะเก็บส่วนต่างนะครับก็มันก็จะเป็นไปได้นะครับเพื่อเอาเป็นเงินสดไปให้แต่อาจจะไม่ถึงหมื่นหนึ่งอันนี้ผมขอพูดไว้ในหลักฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเอาออกมาเป็นเงินสดได้เนี่ยเงินมันอาจจะหมุนมากกว่า การที่มันออกมาเป็นเงินสดไม่ได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมเข้าใจเลยครับว่าแบงก์ชาติเขาคงไม่ได้มีการพูดถึงในประเด็นนี้แล้วเขาก็ไม่ได้คิดซึ่งคนผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คงไม่มีใครกล้าคิดแบบนั้นแต่ผมแค่กำลังจะชวนคิดว่าเออแต่ถ้ามันเอาออกมาเป็นเงินสดได้จริงๆอ่ะแล้วมันเสียส่วนต่างเช่นอาจจากหมื่นนึงเหลือ เก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นเงินสดปุ๊บอันนี้หมุนเร็วละนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ขออนุญาตพูดไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนว่าการที่รายได้รัฐบาลสุทธิเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันทุกปีเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันยังไม่รู้ว่าเงินมันจะหมุนกี่รอบและอันนี้คือ concept ว่าเงินมันหมุนกี่รอบมันแตกต่างกันเพราะอะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะไฮไลท์คือสีแดงคือดุลการคลังเห็นไหมครับว่ามันขาดดุลเยอะมาก นะครับและการขาดดุลเยอะมากเนี่ยนะครับก็ต้องมีการโอ้ออกพันธบัตรแล้วก็ funding กันแบบเยอะมากนะครับซึ่งตอนนี้ นะครับในช่วงที่ผ่านมาก่อนก็มีความกังวลว่าโอ้โหแล้วเราจะ funding จากไหนนะครับเพราะว่าถ้าคุณใช้มาตรายี่สิบแปดคุณเปิด room ในการกู้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะได้เงินประมาณ สามถึงสี่ แสนล้านแต่ ก็ต้องบอกว่ามันบางทีคนก็บอกว่าเฮ้ยมัน off balance sheet หรือเปล่าไปใช้มาตรายี่สิบแปดในการกู้ธนาคาร รัฐเนี่ยนะครับกับอีกบางคนก็บอกว่าก็ supply bond เข้ามาในตลาดเลยนะครับแล้วก็แบ่งกันไปว่าคุณจะ funding ยังไงนะครับก็ แล้วใครจะเป็นคนให้คุณ funding ด้วยที่สำคัญคือใครจะเป็นคนมาให้คุณกู้ยืมเงินด้วยนะ นะครับก็อันนี้ก็เปิดภาพให้เห็นครับว่าปกติแล้ววิธีการ funding วิธีการ finance เนี่ยนะครับ สองจุดสี่ ล้านล้านแต่ละแต่ละแบบมันก็จะเป็นยังไงบ้างครับก็มี treasury bill มี saving bond นะครับ promissory note overseas loan bond switching แล้วก็ bond switching ก็คือเหมือนกับการ refinance ด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะแบ่งแยกกันไปนะครับแต่ประเด็นเนี้ยนะครับประเด็นประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ที่คนมีความกังวลจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนวันศุกร์นะครับเช้าวันเสาร์เนี่ยนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันยังไม่ได้มีการ confirm นะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยนะครับก็ได้ออกมา พูดในลักษณะว่ามีโอกาสที่เอ่อ regulator เนี่ยนะครับจะพอเห็น bond yield ในระยะยาวสิบปีมันเริ่มเด้งเนี่ยนะครับแล้วเวลามันเด้งแรงๆเนี่ยโหมันมีความเสี่ยงสูงมากในในในหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตั้งแต่ทางนายกท่านเศรษฐาเข้ามาแล้วมีการฟอร์มรัฐบาลเนี่ย bond yield เราเนี่ยเราเด้งขึ้นมาทีนึงนี่ต้องมี
อืม
สี่ถึงห้าสิบ basis point นะครับคุณอีกนะครับแล้ว สี่ถึงห้าสิบ basis point ส่วนหนึ่งก็มีความกังวลเรื่องการ supply bond นี่แหละเพราะว่าถ้าคุณจะเอาเงินไปใช้ ห้าแสนล้านคุณก็ต้องมีการออกพันธบัตรมาประมูลเพื่อเอาเงินและการออกพันธบัตรมาประมูลเนี่ย supply bond มันเข้ามาในตลาดเยอะนะครับมันก็ทำให้ price of bond ลงแล้ว yield มันเด้งก็เลยเป็นเหตุผลที่มาว่าทำไม yield มันเด้งอย่างเช่นชาร์ตนี้ นะครับมันเด้งมา ห้าสิบ basis point ชาร์ตนี้ทำระดับสูงสุดในรอบเกือบๆหนึ่งปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเขาก็เลยพยายามตอนนี้คือเป็นสิ่งที่เขากำลังจะพยายามช่วยกันอยู่นะครับคือลดสัดส่วนการ funding bond ในระยะยาวมาเป็น funding bond ในระยะสั้นซึ่งข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการนะครับคือจะลดระยะยาวสิบปีเนี่ยนะครับจาก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สี่สิบแป ปดเปอร์เซ็นต์ เราใช้ช่องทางอื่นในระยะสั้นในการ funding เพื่อเป็นการผ่อนคลายให้ bond yield เนี่ยนะครับมันผ่อนคลายด้วยตัวมันเองบ้าง ไม่ใช่มันขึ้นอยู่อย่างเดียวแล้วสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อื่นๆที่มันตามมานะครับส่วนคนถามว่าแล้วใครซื้อล่ะนะครับเรื่องคนซื้อเนี่ยผมไม่ค่อยได้มีความกังวลมาก เพราะปกติคนซื้อบอนด์ระดับเป็นแสนล้านเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่คนที่ทำได้นะครับหนึ่งคือพวกประกัน นะครับซึ่งถือว่ายิวดีด้วยนะนะครับสองเลยเนี่ยคือพวกเกี่ยวข้องกับ pension fund กับ mutual fund นะครับแล้วก็ foreign เนี่ยไม่ได้ให้ค่ามากไอ้โทษนะไม่ได้ให้ค่าขออภัยไม่ได้ให้น้ำหนักมาก เพราะว่า foreign investor เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาถือครองพันธบัตรบ้านเราอะครับไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ความกังวลเรื่องเรื่องเงินจะไม่พอเนี่ยผมไม่ค่อยได้มีความกังวลตรงนี้มากนักนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันไม่ใช่ว่า ห้าจุดหก แสนล้าน แล้วคุณจะเอาพันธบัตรมาประมูล ห้าจุดหก แสนล้านเลยมันไม่ใช่นะนะครับอันนี้มันเป็นความเข้าใจที่ผิด
ต้องกังวล <laughs> คือจริงๆเนี่ย มันเป็นอาจจะเรียกว่าเป็นประเด็นที่ที่ที่ทางฝั่งของรัฐบาลเขาไม่ได้เคลียร์แล้วกันก็คือเรื่องของการหาแหล่งเงินทุนของตัว Digital Wallet นะคือในมุมพี่เรียนเรียนอย่างนี้ก่อนแล้วกันในมุมพี่พี่เชื่อว่าเขาจะสามารถหาเงินทุนได้โดยที่มันไม่ทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นในจุดในในตอนนี้เพราะว่าอาจจะเป็นการที่ไปดึงเงินจากในฝั่งของธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะธนาคารของรัฐมาอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีการปรับในเรื่องของตัวภายในวินัยการเงินการคลังอะไรประมาณภายในเนี่ยนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นการออกพันธบัตรโดยตรงเนี่ยฉะนั้นดอกเบี้ยในส่วนของพันธบัตรเนี่ยตามหลักการเนี่ยมันไม่ควรจะขึ้นแต่มันก็จะโดนดึงจากการที่ ธนาคารเฉพาะกิจเขาต้องระดมทุนมากขึ้นในระยะต่อไปบ้างเหมือนกัน ประเด็นหลักคือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้ามันคือการที่ว่าหนี้สาธารณะสมมุติถ้าเผื่อเขาคือเขายังไม่ใช้เงินของรัฐในตอนนี้แต่อาจจะต้องไปหาเงินของรัฐในในปีหน้ามามาใช้คืนหรือปีหกแปดมาใช้คืนใช่ไหมครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ย ถ้า ตัวรายได้จากดอกไอตัวภาษีไม่เพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็จะต้องเอาตัวเรื่องของไอตัวการกู้มากขึ้นซึ่งตัว ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยไอตัว Digital Wallet มันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี สามเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี นะถ้าบวกในเรื่องของมาตรการที่ภาครัฐอื่นๆใช้อื่นๆเนี่ยอาจจะประมาณ สามถึงสี่ อาจตีให้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ก็ได้ แต่ว่าปีหน้าถ้าเศรษฐกิจเนี่ยมันโตอย่างที่พี่คาดซึ่งก็ไม่ได้โตแรงนะ สี่เปอร์เซ็นต์ บวกเงินเฟ้ออีก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งข้างล่างเนี่ยคือตัว จี ดี พี จะโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งข้างบนคือหนี้สาธารณะจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี จะไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ จะไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าเศรษฐกิจมันโตขึ้นด้วย แต่ด้วยความที่เขาไม่ไม่เคลียร์ตรงในจุดนี้ในตอนนี้เนี่ยตลาดมันกังวลมันกลายเป็นว่ามันกลัวว่าภาครัฐจะต้องใช้เงินในเรื่องของ Digital Wallet มากก็เลยเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า crowding out พอ crowding out เนี่ยมันก็เลยเป็นการดึงเงินจากระบบออกมาเพราะคนกังวลคือตอนนี้ยังไม่ได้ทำจริงยังไม่มีอะไรจริงแต่คนกังวลกันก็เลยมีการดึงเงินออกจากระบบออกมาโดยโดยโดยการคาดการณ์เนี่ยยิวมันเลยปรับเพิ่มขึ้นตัวสิบปีมันก็วิ่งไป สามจุดสอง แล้วในในตอนนี้นะครับผมก็ฉะนั้นเนี่ย เอ่อมันเป็น timing ที่ค่อนข้างท้าทายเพราะว่านายกไม่อยู่นายกอยู่นิวยอร์กใช่ไหมนะพอพอเป็นภาพเช่นนั้นมันไม่มีใครมาเคลียร์ในจุดนี้แล้ว พี่ในรัฐบาลเนี่ยมันถ้าท่านในมุมพี่เนี่ยก็คือถ้ามีนักเศรษฐศาสตร์หรือว่ามีอะไรที่ที่มาพูดอย่างเคลียร์ว่าแบบเฮ้ยในที่สุดมันมันมีการที่จะสามารถที่จะ finance กันได้ในระดับหนึ่งนะแล้วก็มันจะทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นนะแล้วมันก็จะช่วยนะคือมันไม่ใช่เป็นการดึงเงินออกจากระบบมาเฉยๆแต่ว่ามันดึงเงินแล้วมันก็ทำให้ในเรื่องของตัว จี ดี พี มันก็ขึ้นขึ้นมาด้วยมันทำย้อนกลับมาด้วยเนี่ยฉะนั้นโดย ratio โดยภาพรวมมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยถ้ามองภาพนี้มันจะมันจะโอเคขึ้นแต่ตอนนี้ตลาดไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วตลาด panic ว่าเฮ้ยมันจะมีการดึงเงินหรือว่าในที่สุดก็ต้องออกพรกเงินกู้ออกมาเหมือนสมัยรัฐบาล พลเอกประยุทธ์นะซึ่งในความจริงนะในในภาพนี้เข้าใจว่าเขาคงไม่ได้ใช้แบบนั้นนะครับผมก็คงต้องดูกันในระยะต่อไปเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ไม่ come clean ในจุดนี้หรือรวมถึงไม่ come clean ในในประเด็นเรื่องของ เนี่ย ความเห็นแตกต่างกันระหว่างผู้ว่ากับนายกในช่วงที่ผ่านมาก็เลยมีข่าวในในประเด็นนี้มันทั้งบาทก็อ่อนทั้งในเรื่องของตัว bond yield ก็เด้งขึ้นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งอะไรที่คงต้องท้าทายต่อไปนะครับผมแล้วก็หวังว่านายกและพอกลับมาคงต้องรีบ address ในจุดนี้โดยเร็วครับผมเพื่อเพื่อทำให้ตลาดเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นครับผมครับ
ผมคิดว่ามีกรณีเดียวนะครับที่ที่ยิวแบบแบบโหเขาจะแบบ ต่างชาติจะทิ้ง บอนเลยเนี่ยคือ downgrade rating ผมคิดว่ามีกรณีเดียวนะครับซึ่งซึ่งขอให้ไม่เกิดนะนะครับกรณีเดียวเลยเนี่ยถ้าถึงตรงอ่ะถ้าถ้าถึงแม้กระทั่งโดน
อืม
downgrade rating เลยนะครับเช่น บี เอ เอ หนึ่งเราไป บี เอ เอ สามหรือลงไปมากกว่านั้นเนี่ยผมว่ามีโอกาสถึง สามจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าไม่นับนะครับผมว่าต้องบอกตามตรงว่าไอ้ที่มันขึ้นมาจาก สองจุดหก มา สองจุดแปด มา สามจุดสอง เนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันเริ่ม price in เรื่องของการ supply bond แล้วนะ นะครับมันเริ่ม price in เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็เล็งเห็นแล้วว่าแบงก์ชาติ บาททะลุสามสิบเจ็ดอาจจะเข้ามา intervene หรือเปล่าแล้วก็ ตัวการออกบอนด์ของสบนเนี่ยอาจจะส่งสัญญาณในการลด long term จากสามจากห้าสิบสี่ลงเหลือสี่สิบแปดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้เราเริ่มเราเริ่มเห็นแล้วว่าทาง regulator เริ่ม step in เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าระยะสั้นๆนะครับอ่าอันนี้ต้องมีอันนี้คือเหตุผลแรกก่อนนะเหตุผลหนึ่งก็คืออ่าเรื่องของอ่า rating บ้านเรากับเรื่องที่สองคือยกเว้นว่าเงินเฟ้ออเมริกาไปต่อแบบไปต่อไม่หยุดเลยอะแต่ผมยังไม่เชื่อแบบนั้นนะผมยังไม่เชื่อแบบนั้นเพราะผมและผมเชื่อด้วยนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการปรับตัวขึ้นมาของราคาน้ำมันที่ทุกคนบอกว่าจะกลับมาผลักดันเงินเฟ้อและทำให้แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยต่อเนี่ยในฝั่งของตัวต่างประเทศเนี่ยผมเห็นต่างแล้วผมเห็นกลับเลย การที่ราคาน้ำมันดิบขึ้นมาจากฝั่ง
อืม
supply ไม่ได้ขึ้นมาจากฝั่ง demand ที่มันมาจากเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วน้ำมันจะไม่ได้ส่งผลให้เงินเฟ้อขึ้นด้วยนะครับน้ำมันจะส่งผลให้ Core พี ซี อี ลงด้วยซ้ำไม่ใช่ขึ้นนะครับผมเห็นทุกคนออกมาบอกว่าขึ้นกันหมดเลยผมไม่คิดว่าขึ้นแล้วผมคิดว่าลงด้วยครับ
ที่เราเห็น สิบ ปีของ Treasury เนี่ยหรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยดอกเบี้ยตอนนี้ สี่จุดห้า ใช่ไหมเมื่อเช้าดู สี่จุดห้า ตอนนี้ก็สวิงไปสวิงมา แต่ก็สูงสุดตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะตอนนั้นพี่ยังอยู่แบงก์ชาติยังจำได้โอ้ สี่จุดห้า นี่นานมากไม่เคยเห็นเลเวลนี้มานานมากนะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวคือมันมีโอกาสขึ้นไปมากกว่านี้ เพราะอะไรมันมีหลายปัจจัย
อืม
ว่ามันมีโอกาสขึ้นคือคือคนบอกว่าโอ้ย สี่จุดห้า ไม่เห็นมานานก็คือไม่ไม่ชินแต่แต่พี่ทำงานมานาน ตอนนั้นพี่ชินดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเรื่องปกติ อันนี้มันเรื่องกลับมา normal แต่ถามว่ามันมีโอกาสที่มันขึ้นไปอีกได้ไหมได้หนึ่งคือ FED อาจจะขึ้นดอกเบี้ยต่อ แล้วตอนนี้ curve มันก็ยัง inverted นะคือระยะสั้นมันสูงกว่าระยะยาวแล้วมันก็ inverted มาโอ้โหเป็นปีละปีกว่าแล้วนะซึ่งอันนี้มันก็ไม่ปกติ ซึ่งถ้า curve มันเด้งขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันก็มีโอกาสที่ สิบ ปีจะเด้งขึ้นไปอีก อันนั้นคือหนึ่งคือ curve มัน inverted curve มันกลับหัวกลับหาง ซึ่งไม่ปกติ ถ้ามันกลับมาอย่างนี้ปุ๊บ โอกาสที่ สิบ ปีจะขึ้นเนี่ยเยอะขึ้น อีกประการหนึ่งเนี่ยคนไม่ค่อยพูดถึง คิว ที เราคุ้นเคยกับ คิว อี ใช่ไหม quantitative easing อันนี้ quantitative tightening คือมีช่วงหนึ่งเนี่ย FED ก็พยายามลด balance sheet นะคือคือทำย้อนกลับกันกับ คิว อี คิว อี คือพิมพ์เงินขึ้นมา ตอนนี้ FED กำลังดูดเงินกลับ แต่พอตอนจำได้ไหมช่วงประมาณมีนาของต้นปีเนี่ยมันมีปัญหาธนาคารพวกเอ่อเอ่อนะ Silicon Valley Bank นะพวกนั้น
อื มอา
FED ก็เลยต้อง inject เงินเข้าไป
ล้ม อืม
เงินมันก็เลยเข้าไปใหม่
ครับ
แต่ตอนนี้หลังจากปัญหาตอนนั้นมันเริ่มคลี่คลายแล้ว ตอนนี้ FED ดูดเงินออกจากระบบแล้ว เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบ billion ยู เอส ดอลลาร์อันนี้คนไม่ค่อยพูดถึงตัวนี้เองก็เป็นตัวกดดัน ให้ให้ดอกเบี้ยเอ่อ Treasury เนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับดอกเบี้ยตลาดพันธบัตรอีกประการหนึ่งนะฮะก็คือการที่การที่ค่าค่าเงินดอลลาร์แข็งนะแล้วประเทศอย่างกลุ่ม emerging market ตลาดเกิดใหม่เนี่ยเขาจะต้องพยายาม defend ค่าเงิน การ defend ค่าเงินก็คือต้องขาย treasury เพราะนั้นมันมีแรงขายมาจากหลายด้าน FED เองก็ขายนะ emerging market เองก็ขายเพราะ defend ค่าเงินกลัวค่าเงินอ่อนนะฮะ FED ก็ยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่เพราะนั้นจริงๆตอนนี้มันเหมือนอย่างที่อีกบอกเลยมันโอ้โหกราฟมันดูสวยเพราะมันมันไปได้เรื่อยๆมันไม่มีแรงต้านคนอยู่ในตลาดการเงินนานๆเนี่ยยี่สิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยอันนี้เลเวลนี้ธรรมดามากนะฮะเลเวลนี้เป็นเลเวลปกติไอ้ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเพราะมันมี คิว อี อ่ะมันเลยยิวมันเลยต่ำคือผมอาจจะสงสารเด็กสมัยนี้ที่เกิดมาแล้วแบบดอกเบี้ยต่ำเตี้ยมากนะฮะเด็กรุ่นใหม่เกิดมาตั้งแต่ช่วงปี
อา
สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยสิบกว่าปีเนี่ยโอ้ดอกเบี้ยเพิ่งจะมาขึ้นให้เห็นนะฮะก็เลยอาจจะไม่คุ้นชินกันแต่ถามว่าเลเวลนี้มันไม่ได้น่ากังวลอะไรนะครับก็เป็นเลเวลที่เรียกว่ากลับไปเป็นปกตินะในขณะที่เรากำลังเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อนะปัญหาที่เราต้อง
อืม
cool down เศรษฐกิจนะปัญหาเศรษฐกิจร้อนแรงนะแล้วมันมีมันมีเรื่อง supply ของน้ำมันอะไรเข้ามาด้วยนะครับ แต่ถามว่า FED ก็ต้อง
อืมอืม
ตอนนี้ FED ก็คือต้องการทำให้เงินเฟ้อกลับไปเข้าเป้าของเขานะอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นตัวนี้เองก็คือ FED number one priority คือเอาเงินเฟ้อให้เข้าเป้า นะ
อืมอืมครับอ่าท่านนี้ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดไม่เชื่อหรือเปล่า ว่า FED ทำได้น่าจะหมายถึงเรื่องเงินเฟ้อ เราอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยอ่ะอย่างนั้นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับท่านนี้บอกมา มันก็เลยไปสะท้อนที่ตัวยิว
คือคือถ้าไปมองมองยิง FED ก็ไม่เคยบอกนะว่า FED จะลดดอกเบี้ย <laughs> คือ FED พูดมาตลอดว่า
อืม
FED จะขึ้นดูจาก dot plot มาตลอดทุกครั้งเนี่ย FED ก็พูดอยู่แล้วว่า FED จะขึ้นเลเวลนี้แต่ตลาดอ่ะเขาเรียกว่า ahead คือคิดไปเองอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร
อืม
มโนกันไปเองนะแบบโลกสวยคือตลาดการเงินชอบดอกเบี้ยต่ำเพราะฉะนั้นเวลาถ้า FED ดูสัญญาณปุ๊บก็เดี๋ยว FED ก็ลดดอกเบี้ยแต่ FED ยังไม่เคยพูดเลยว่า FED จะลดดอกเบี้ย FED จะพูดตลอดว่า data dependent นะแต่ตลาดจะขึ้นไปเองว่าโอ้ย FED ขึ้นครั้งสุดท้ายไปแล้ว FED บอกไม่ใช่คุณคิดผิด เพราะที่ผ่านมาเลเวลมันสูงถูกไหมฮะเราอาจจะแบบไม่เคยเห็น FED ขึ้นดอกเบี้ยมา สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มาตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันเจ็ด แต่ FED ไม่ได้เทียบแค่เลเวล สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ FED เทียบกับเงินเฟ้อคือสิ่งที่ FED กังวลหรือ concern ที่สุดคือ real interest rate หรือดอกเบี้ยที่แท้จริงคือดอกเบี้ยนโยบายลบเงินเฟ้อที่ผ่านมานะฮะสมมติดอกเบี้ยปีที่ผ่านมาอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเฟ้อที่ผ่านมา สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นจริงดอกเบี้ยจริงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันมันสูงไม่พอนะคนจะดูแค่เลเวลที่ FED ตั้งไว้แต่คนจะไม่ได้ดูส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อ นะครับ เพราะนั้นจริงๆก็อย่างที่เจมี่ไดมอนด์บอกเนี่ยอาจจะต้องขึ้นถึงเจ็ดถ้าขึ้นถึงเจ็ดแล้วตอนนี้เงินเฟ้อประมาณ
อืมอืม
สี่เปอร์เซ็นต์ ก็จริงๆ real interest rate หรือดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยมันก็ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะนะฮะ
อืมอืมครับเอ๊ะมันมันอาจจะมีอีกหนึ่งประเด็นซ้อนๆกันอยู่ด้วยไหมครับที่เช่นทางฝั่งของจีนเองก็ทยอยขาย อ่าพันธบัตรของอเมริกาแบบต่อเนื่องต่อเนื่องมาตอนนี้ผมก็จะว่าน่าจะต่ำกว่าต่ำที่สุดในรอบ สิบสี่ ปี แล้วก็บวกกับทางฝั่งของอเมริกาเองก็เหมือนจะเคยมีข่าวแต่ผมพยายามจะหาอยู่เหมือนกันนะครับที่ที่อาจจะออกตัวพันธบัตรออกมาอีก supply มันอาจจะเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันมันมีส่วนด้วยไหมครับที่ที่มันไปไปสะท้อนตรงนี้ฮะ
ก็ก็เป็นไปได้นะฮะแล้วก็จริงๆก็เห็นจะมีอาจจะมี government shutdown อีกแล้วคุณคุณว่าเพิ่งจะมี government shutdown ไป
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
คืออเมริกานี่ shutdown บ่อยมากเลย
<laughs> จริงครับ กลับมาอีกแล้ว
คือวันนั้นวันนั้นคุยแล้วก็บอกว่าตัวเลขคราวหน้า FED ประชุมอาจจะไม่มีตัวเลขการจ้างงานเพราะว่า government shutdown ไม่มีใครทำงานไม่มีใครออกตัวเลขนะอันนี้ก็ตลกนะว่าเขาคือ คืออันนี้เราก็งงนะทำไมก็ shutdown กันบ่อยเหลือเกินตั้งแต่พี่ทำงานมานี่ไม่รู้ shutdown ไปกี่สิบครั้งแล้วนะฮะเอาทะเลาะกันแล้วก็มี shutdown มีครั้งหนึ่งแบบเด็กเข้าไปดู เข้าไปสวนสัตว์ไม่ได้เพราะ government shutdown นะฮะปิด museum ปิดอะไรเงี้ยก็รอดูหวังว่าคงไม่เกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็คงเป็น concern อันหนึ่งแต่จริงๆเรื่อง supply คิดว่าไม่ได้กังวลมากเพราะว่าจริงๆยิ่งถ้ามี ความกังวลในด้าน เศรษฐกิจหรือหุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมี demand ที่จะเข้าไปซื้อ เขาเรียกว่า safe haven นะ safe asset คือสินทรัพย์ปลอดภัย
อืม
นั้นการที่ FED ออกมาเนี่ยไม่ไม่ค่อยเป็น concern เรื่อง supply มากนะ supply มากกว่าคือ
ครับ
level เลเวลที่ FED ขึ้นดอกเบี้ยกับการที่ FED unwind คิว อี คือทำ คิว ที เนี่ยคือ อะไรนะดูดเงินกลับดูดสภาพคล่องกลับอันเนี้ยน่ากังวลกว่ากว่า supply ที่จะออกมาจาก Treasury นะครับ
ก็มันความเสี่ยงเรื่องเดียวนะครับคือ Bond Yield ของสหรัฐเนี่ยถ้าดูตัวสั้นตัวสองปีเนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งไปกับตัวดอกเบี้ยนโยบายเลยนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้ที่มันเริ่มลงมา คือมันทะลุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วมันก็ลงมาเพราะว่าทุกคนก็คาดว่า FED จบแล้วแต่พอตอนนี้อย่างที่ผมบอกมุมมองพอมันเปลี่ยนปุ๊บไอ้ยิวตัวนี้มันก็กระดกขึ้นไปใหม่ มันเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าว่า FED จะทำอะไรต่อไป นะครับแล้วไอ้ตัวสองตัวสั้นมันก็สอดคล้องกับตัวยาวตัวยาวก็เกาะไปกับตัวสั้นเช่นกันตัวสั้นมันก็ขึ้นไปตัวยาวก็ขึ้น ฉะนั้นเนี่ยยิวของสหรัฐมันตอบได้ชัดเจนนะครับว่ามุมมองในเรื่องของ ดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยวงจรการขึ้นอาจจะยังไม่จบและประกอบกับช่วงนี้ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาเรื่อง government shutdown นะครับของสหรัฐที่มีเวลาที่จะต้องคุยกันให้รู้เรื่องนักการเมืองนะครับว่าว่าจะ shutdown ไม่ shutdown นะครับคือจะผ่านงบประมาณให้หรือเปล่าถ้าไม่ผ่านให้เนี่ยอย่างน้อยผ่านชั่วคราวก็ยังดีนะครับทำให้สามารถเปิดบริการ พวกสถานบริการภาครัฐต่อไปได้ถ้าไม่งั้นก็ต้อง shutdown shutdown คือต้องหยุดให้บริการ เพราะงบประมาณของเขาไม่เหมือนของเรานะครับของเรานี่ยังใช้ไปพลางก่อนได้ใช้ของปีที่แล้วของเขาไม่ได้นะครับปีต่อปีฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็มีความเสี่ยงตรงนี้พอความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้น ดอกเบี้ยมันก็มักจะขึ้นไปกับความเสี่ยงกลับมาที่บ้านเราก็เช่นเดียวกันครับยิวของเราก็ต้องเกาะไปกับยิวของต่างประเทศมันต้องสอดคล้องกันไม่งั้นแกลบมันจะห่างเกินไป ส่วนข้อที่สองเราก็เริ่มมีความเสี่ยงขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของรัฐบาลพอยังไม่ชัดเจนว่า เงินจะมาจากไหนจะมาทำอะไรยังไงเนี่ยนโยบายกระตุ้นต่างๆเนี่ย คนก็ต้องคาดเดาไปเองว่าก็จะคงจะต้องมีการมากู้ยืมเงินในตลาดมากขึ้นอะไรเงี้ยรัฐบาลก็คงจะต้องทำให้ดอกเบี้ยพุ่งสูงขึ้นจากการที่มีคนเข้ามากู้ยืมมากขึ้นนะครับ